สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ มาพบกับเราอู่คาวบอยนะครับในเพจ ชอบรถดี นะครับอีกแล้วนะครับวันนี้มีสินค้าใหม่มา นำเสนอนะครับมาแนะนำ สำหรับพี่น้องท่านใดที่ อยากได้รถแบ็คโฮเล็กไปไว้ใช้นะครับ PC 30 มีใบดัน บูมยาวพิเศษ นะครับเอาไปวางท่อ ปลูกต้นไม้ขุดหลุม นะครับได้หมดครับผม นี่สภาพสวยๆพร้อมใช้เลยครับเครื่องดีระบบดีนะ เครื่องดีระบบดีนะครับผม ชุดนี้เซตนี้เนี่ยมันจะมี3อย่างนะครับมีรถแบ็คโฮมีรถซาลี่ นะครับ นี่ รถซาลี่ไว้ลากพร้อมเลยแล้วก็มี รถกระบะ Mighty X คันหนึ่งนะครับ รถ Mighty X นี่ก็มีเล่มพร้อมมีชุดโอนพร้อมนะครับภาษีต่อ ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ใครหาเอาไปไว้ใช้ส่วนตัวในธุรกิจการเกษตรที่บ้านนะครับไปปลูกต้นไม้ ขุดสระ เล็กๆขุดคลองเล็กๆเอาไปไว้ที่บ้านนี้เหมาะเลยครับผม นี่ ใครหาอยู่นะครับ นะฮะสนใจสอบถามโทรสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์ 0985875748 นะครับ รถจอดอยู่ที่อู่คาวบอย อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬนะครับ อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬนะครับ อยู่ที่อู่คาวบอยนะครับอุปกรณ์3อย่างมีรถแบ็คโฮเล็ก ซาลี่และก็รถลากนี่ เอาไปไว้ ใช้ในธุรกิจที่บ้านธุรกิจส่วนตัว นะครับ ใครมีไร่นาสวนผสมนะครับ ก็ โทรเข้ามาได้นะครับ